วันนี้เรามาหัดแปลสำนวนที่จะปลุกเร้าตัวผมเองนะครับ หลังจากติดโควิด อันนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบหก วันนี้เราเอาสำนวนให้กำลังใจมาให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมเตรียมตั้งแต่ก่อนเป็นโควิด นึกไม่ถึงว่าจะกลายมาเป็นสำนวนที่ให้กำลังใจตัวเองครับ ก็มันพอถึงจุดที่เข้าใจเลยว่าเวลาเราเดินเดินเดินแล้วหยุดไปจะลุกขึ้นมาเดินใหม่ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หลังจากที่ทำคลิปได้อย่างต่อเนื่อง แล้วมาสะดุดนะครับ เพราะว่าเป็นไข้สูงไปสามวัน หลังจากนั้นมันจริงๆมันก็ทำได้นะครับ แต่ก็จะมีความรู้สึกเพลียๆ แล้วก็การจะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องยากทีเดียว การจะลุกขึ้นมาเตรียมข้อมูล เตรียมในสิ่งที่จะพูดแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปเนี่ยนะครับ ขนาดสำหรับเนื้อหาของคลิปเนี้ยเตรียมมาตั้งก่อนหน้าแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะลุกขึ้นมาทำได้หรือแล้วได้แล้วหรือยังนะครับ ก็ไปเจอว่าสำนวนที่ทำเอาไว้เนี่ยมันเป็นสำนวนให้กำลังใจตัวเอง ก็เลยลุกขึ้นมาดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถสัญญาได้ว่าลุกขึ้นมาแล้วจะทำได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถ้าไม่มีก้าวที่หนึ่งจะมีก้าวที่สองก้าวที่สามได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอไปแบบสบายๆนะครับสำนวนวันนี้นะครับได้มาจากพอดแคสต์เป็นรายการที่ผมฟังประจำเป็นการสอนภาษาอังกฤษด้วยภาษาญี่ปุ่นนะครับ จริงๆลูกศิษย์ผมนะครับที่ชื่ออาจารย์จารุนันท์เป็นคนแนะนำพอดแคสต์รายการนี้ให้ผมนะครับ หลังจากนั้นก็ฟังมาตลอดเลย เพราะว่าเราถึงแม้เราจะ เป็นมนุษย์ ที่แปลภาษาญี่ปุ่นกับไทย แต่ภาษาอังกฤษเราก็ทิ้งไม่ได้ก็ต้องมีการอัปเดต แล้วรายการนี้เป็นรายการสอนภาษาอังกฤษด้วยภาษาญี่ปุ่น เราก็จะได้สามารถอัปเดตทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นของเราได้ในตัวนะครับ รายการนั้นชื่อว่ามัตโตทาเกอุจิโนะอิจินิจิโกฮุนบิสเนสเอโกนะครับ ซึ่งบอกว่าอิจินิจิโกฮุนก็จริง แต่ว่ารายการยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกตอนนะครับ ไม่ได้โกฮุนอย่างที่เขียนเอาไว้เลยนะครับ อ่าแล้วเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาของตอนปิดรายการนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนาของปีนี้นะครับ ก็เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ฟังแล้วว่าเนื้อหาดีน่าจะเอามาคุยให้ฟังได้ แล้วก็นึกไม่ถึงเลยว่าเนื้อหานี้จะเป็นเนื้อหาเพื่อปลุกให้ตัวเองลุกขึ้นมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ห่างหายไป ประมาณ สิบวันได้ครับ ส่วนใหญ่ คลิปช่วงหลังๆที่เห็นช่วงที่ผมเป็นโควิดนั้นเป็นคลิปที่ทำมาก่อนหน้าแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็โพสต์เอาไว้แล้วตั้งเวลาเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวคลิปที่ทำขึ้นมาใหม่นี้ก็ วันนี้ก็น่าจะเป็น หลังจากห่างหายไปประมาณสิบวันเลยทีเดียวจากที่เคยมีคลิปแทบทุกวันนะครับเนื้อหาก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับあなたが歩けているかどうか、それはあなたの歩き方で私が判断します。でも歩くかどうかは、それはあなたが決めることです。ครับ แล้วเราจะแปลยังไงดี เดี๋ยวเราไปแปลกันเลย เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสำนวนนี้นะครับเป็นสำนวนให้กำลังใจยังไง ก็เริ่มจากอนาตางะอารุเคเตรุกาโดกะนะครับแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือคุณสามารถนะครับเพราะว่าอารุเคลุเป็นสำนวน แสดงความสามารถของคำว่าอารุคุแปลว่าเดินอารุเคลุก็แปลว่าสามารถเดินนะครับคุณสามารถเดินได้หรือไม่โซเลวะอานาตาโนอารุคิกาตาเดนะครับ ด้วยนะครับเดนะครับด้วยวิธี วิธีการเดินของคุณ ผมนะครับวัตชิอันนี้เป็นสำนวนที่หมอพูดกับคนไข้นะครับที่ เกิดการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่ได้เดินเพราะฉะนั้นก็หมอก็ต้องปลุกเร้าคนไข้ให้ลุกขึ้นมาเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการทำกายภาพเพราะฉะนั้นแต่ว่าคนไข้ไม่ยอมเดินสักทีหมอก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมาว่าคุณสามารถเดินได้หรือไม่ด้วยวิธีการเดินของคุณผมจะ เป็นคนตัดสินใจ ผมจะตัดสินใจใช่ไหมถ้า ตามตัวแล้วจะตัดสินใจ นะครับอ่า ซึ่งวิธีการเรียงแล้วรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับอ่า แต่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปแก้กันทีหลังนะครับเดโมแต่ว่า อารุคุกาโดกาวะนะครับ จะเดินหรือไม่เดิน それはあなたが決めることですนั่นเป็นสิ่งที่ คุณ เป็น คุณ ต้อง ครับ ก็คือ นะครับ คุณจะเดินได้หรือเดินไม่ได้เนี่ยคุณไม่รู้หรอกผมเป็นหมอผมจะดูให้เองแต่ คุณจะเดินหรือไม่เดินก็คือถ้าคุณไม่ลุกเดินเนี่ยหมอจะรู้ได้ไงว่าคุณเดินได้หรือเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะลุกเดินคุณจะเดินหรือไม่เดินเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณ ต้องตัดสินใจ นั่นคือสำนวนปลุกเร้าแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมแก้หน่อยหนึ่งดีกว่านะครับสามารถนะครับ ถ้าบอกว่าเดินได้ก็ไม่ต้องบอกว่าสามารถแล้วนะครับคุณจะเดินได้หรือไม่ นะครับก็ คุณจะเดินได้หรือเปล่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไหมให้เป็นเป็นภาษาพูดหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้อ่าเป็นคำพูดของหมอนะครับ ด้วยวิธีการเดินของคุณผมจะตัดสินใจ นะครับ ก็เปลี่ยนสลับที่กันดีกว่านะครับ ผม จะตัดสินใจ นะครับ ผม จะ ตัดสินใจ นะครับผมจะตัดสินพอแล้วนะครับหั่นดันไม่ต้องตัดสินใจก็ได้ตัดสิน ด้วย <coughs> วิธีการเดินของคุณ นะครับ ผมจะตัดสิน หรือว่าเปลี่ยนวิธีพูดหน่อยนะครับโดยดูจาก วิธีการเดินของคุณ อืมให้มันเป็นแบบภาษาไทยมากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะเดินหรือไม่เดินอันนี้นะครับ เขาถือว่ามีอนัตตะอยู่ตรงนี้แล้วอนัตตะนี้น่าจะครอบคลุมถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าภาษาไทยน่าจะเติมคุณเข้าไปดีกว่านะครับแต่ว่าคุณจะเดินหรือไม่เดิน นั่นเป็นสิ่งที่ คุณต้อง ตัดสินใจ ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะเติมเองเข้าไปอีกคำนะครับ คุณจะเดินได้หรือเปล่า ผมจะตัดสินโดยดูจากวิธีการเดินของคุณ แต่ว่าคุณจะเดินหรือไม่เดินนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจเอง คุณต้องลุกขึ้นมาสู้เองนั่นเองนะครับก็คือ เหมือนกับผมตอนนี้ จะ ทำต่อได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ทุกท่าน เมื่อดูแล้วชอบใจ แชร์ต่อหรือว่ากด subscribe กดกระดิ่งให้นะครับ แต่ถ้า ผมไม่ลุกขึ้นมาทำคลิปต่อเองเนี่ยนะครับแล้วใครจะไปรู้ว่าผมจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ใช่ไหมครับ ก็สำนวนนี้นะครับน่าจะ ยังรวมไปถึงคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือว่าเรียนภาษาใดก็ตามนะครับคุณจะพูดได้คุณจะใช้ภาษาญี่ปุ่นได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่พูดออกมาก็คือ ใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับก็คือคนฟังเป็นคนตัดสินแต่คุณจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยคุณต้องเป็นคน ตัดสินใจเองว่าจะพูดหรือไม่พูดเรียนแล้วเก็บเอาไว้เรียนแล้วไม่นำออกมาใช้ก็ไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่า คุณเก่งหรือไม่เก่งคุณใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ก็ <laughs> เนื้อหาวันนี้ก็สำหรับการลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการที่จะ ลุกขึ้นมาเพียรพยายามภาษาญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปต่อเหมือนกับผมที่ลุกขึ้นมาทำคลิปเพื่อไปต่อนะครับก็พอดีนะครับน่าจะเกือบครบ หนึ่งปีพอดีแล้วนะครับที่ผมทำ YouTube Channel นี้นะครับแล้วก็ได้ ซับเนี่ยนะครับมาพันกว่าซับซึ่งก็ผ่าน แต่ว่าจำนวนชั่วโมงการดูเนี่ยนะครับเพิ่งจะได้ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงจากที่ควรจะได้ สี่พัน ชั่วโมงอันนี้ก็ยังถือว่าไม่ผ่าน ผ่านหนึ่งนะครับไม่ผ่านหนึ่ง ก็จริงๆก็คือตกนั่นเองแต่จะทำอะไรได้ ก็ต้องทำต่อไป นะครับดูซินะครับทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ